สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะมาไกด์ถึงวิธีการจัดทีมเผานะครับผมก็คือน้องกิฟต์เพิ่งเข้าตู้มาเนาะเป็น limited ที่เอาไว้ใช้เล่นกับทีมแผดเผานะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เวลาผม live stream แล้วก็จะมาถามนะครับว่าทีมเผาจัดยังไงดี แล้วก็มีตัวอะไรบ้าง และแต่ละตัวควรจะต้องปลดดาวกี่ดาวนะครับก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลมาให้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าค่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นทีมเผาเนี่ยควรจะจัดทีมยังไงนะครับผมแล้วก็ทีมในฝันของทีมเผาเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับอ่าประมาณนี้นะซึ่งผมจะขอพูดแต่ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับจะไม่พูดถึงตัวละคร เอส อาร์ นะถึงแม้ว่าบางตัวละครเนี่ยในตัวละครระดับ เอส อาร์ จะมีความสามารถในการแจกเผานะแต่ว่าผมจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่า End Game มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ อ่าและก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกมนิกเกะฮงไกเกนชิน อาร์ โอ วี นีโนะคุนิหรือเกมอื่นๆอีกมากมายและสะดวกปลอดภัยบริการดีรับประกันทุกออเดอร์ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า ห้า ล้านบาทเพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center เอาโอเคเพื่อนๆก็วิธีการจัดทีมเผานะเพื่อนๆก็ตอนนี้เรามีน้องกิฟต์นะเข้ามาอยู่ในเกมนะตอนนี้นะครับหกตัวเนี่ยเพื่อนๆสามารถมีได้นะครับยกเว้นเลออนนะถ้าเลออนเนี่ยเพื่อนๆอ่าไม่ได้เติมนะครับก็อาจจะไม่สามารถครอบครองน้องได้เนาะผมจะพูดถึงทีมสายประหยัดก่อนละกันประหยัดในที่นี้คือคุณมีศูนย์ดาวคุณก็สามารถเล่นได้และผมคิดว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างทรงพลังนะครับผมก็คือเก่งตั้งแต่ศูนย์ดาวแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณไปเจอสุลต่านที่ดาวเขาเยอะกว่าคุณก็แพ้อยู่ดีนะเพราะว่าทีมเผามันจะต้องอ่ายืนให้ได้นานที่สุดนะเพราะฉะนั้นผมจะมีสองฮิวนะครับก็คืออ่าออเดยืนตำแหน่งที่สี่แถวหลังนะก็คืออันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนะไล่ skill ตามนี้นะครับก็คือแซดตีก่อนแล้วก็ไล่ตามลงมาเรื่อยๆนะผมจะให้เนฟตีฟยืนหน้าแล้วใส่ rune หมีนะครับเพื่อนๆอ่าประมาณนี้นะโดยที่ concept ของอ่าถ้าสมมุติเพื่อนๆทำทีมนี้ได้นะสมมุติศูนย์ดาวทุกตัวเลยนะก็ concept ก็จะง่ายๆนะก็คือแซดจะเป็นตัวเปิด skill ก่อนโดยที่จะเป็นตำแหน่ง tank bruiser ก็คือ tank ที่มี damage นะครับ เนฟตีฟเนี่ยจะเป็น core ในการทั้ง heal ทั้งแจกเผาเนฟตีฟเนี่ยจะมีความสามารถ passive ก็คือเริ่ม turn มาเขาแจกเผาเลยนะซึ่งแซดเนี่ยถ้าสมมุติวนวนมารอบนึงแล้วเนี่ยเขาจะมีเกจพอที่จะใช้ skill พอดีนะซึ่งเนฟตีฟเนี่ยแจกสองตัวอยู่ละก็มีโอกาสที่แซดเนี่ยจะ trigger ความสามารถตีตัวแผดเผาแล้วมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะอ่าประมาณนี้นะสองตัวนี้เล่นคู่กันและ เนฟตีฟเนี่ยถ้าเล่นคู่แซดถ้าเพื่อนๆมีแซดเนี่ยก็จะปลดความสัมพันธ์นะซึ่งความสัมพันธ์ของอ่าเนฟตีฟเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีแซดนะก็คือแซดตรงนี้นะครับ เนฟตีฟเนี่ยจะโจมตีปกติที่เป็น heal ของน้องเนี่ยจะ heal แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแถมจะแจก attack สูงสุดให้กับเพื่อน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นานสองรอบแจกตัวเดียวนะที่มีพลังโจมตีสูงสุดซึ่งในทีมตอนเนี้ยก็จะมีแค่สองตัวนะที่น่าจะมีพลังโจมตีสูงสุดนั่นก็คืออ่ากริฟหรือไม่ก็สือยูนะอ่าประมาณนี้นะคอนเซปต์ก็จะประมาณนี้ก็คือถ้า heal แถวหน้าเนฟตีฟเนี่ยเขาจะ heal ประคองแถวหน้า heal แถวเดียวกันส่วนออเดย์จะ heal แถวหลังบวกกับเร่งเกตก็สามารถที่จะทำให้กริฟกับสือยูเนี่ยโผล่มาสามารถที่จะใช้ skill ได้เลยนะอ่ะอย่างอย่างกริฟนะครับ skill สองของเขานะคือถ้าสมมติว่าศัตรูศัตรูที่โดนแผดเผาเนี่ย จะโดน skill น้องแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าน้องแจกเผาตอนต้นเกมไม่ได้นะถ้าสมมุติว่าอ่าออเดย์เร่งเกตไปเนี่ยควรจะตีโดนตัวที่ติดเผานะถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีสูงสุดโดยที่ตำแหน่งของแถวหลังนะครับมันมันสามารถยืดหยุ่นกันได้นะครับคือกริฟเนี่ยเขามีจุดอ่อนตรงที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะแจกไฟได้นะในช่วงตอนต้นเกมนะครับเขาจะต้องโดนตีก่อนนะใน turn แรกเพื่อนๆนึกภาพ turn แรกนะ turn แรกเนี่ยจะมีเนฟตีฟแจกไฟเลยสองตัวฝั่งตรงข้ามนะซึ่งแซดเนี่ยออก skill ตัวแรกใช่ไหมแต่ว่าน้องไม่มีเร่งเกจอยู่แล้วน้องต้องรอ turn สองน้องถึงจะได้ออก skill แต่ออเดย์เนี่ยเขาจะเร่งเกจให้แถวหลังสองตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะออก skill ได้นะ สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยที่ยืนด้านหลังเขามีโอกาสที่จะออก skill ได้แต่ว่ากริฟเนี่ยจะตีตัวติดไฟและแรงขึ้นในขณะที่เลออนอ่ะเขาแจกไฟด้วยตัวเองได้มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะสามารถแจกไฟได้นะครับสำหรับ skill น้องเลออนนะส่วนตัวผมเนี่ยน้องเลออนกับกริฟเนี่ยสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะก็คือ ก็คือเป็นอย่างนี้ได้นะครับเลออนยืนตำแหน่งห้ากริฟยืนตำแหน่งหกได้ส่วนออเดย์จะต้องยืนบนสุดนะเพราะว่าออเดย์ใช้ skill ได้เลยตอนต้นเกมก็มีโอกาสเร่งให้สองตัวเนี้ยจ่าย skill ได้อ่าถ้าเอาสือยูยืนก่อนเนี่ยก็จะทำให้น้องโอเดมีโอกาสเร่งเกจให้สือยูนะใช้ skill แจกไฟได้และถ้าติดไฟกริฟไปตีเนี่ยกริฟก็สามารถ boost damage ได้นะอ่าประมาณนี้ละกันนะแต่ข้อเสียก็คือกริฟอยู่ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยน้องจะไม่ค่อยโดนตีนะซึ่งน้องน้องอ่ะควรจะโดนตีให้ได้มากๆนะครับต่อหนึ่ง turn นะน้องถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้แต่ว่าโอเคแหละอันนี้มันสายสายฟรีมันก็ต้องยืนประมาณนี้นะเพราะว่าดาวน้อยตัวน้องก็อาจจะไม่ค่อยแข็งนะครับผม rune ของน้องกิฟเนี่ยจะใส่เป็น rune ตาหมีหรือ rune ตาหมาป่าก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมเชียร์ให้น้องยืนนานดีกว่าก็คือให้แนะนำว่าให้ใส่ rune ตาหมีนะอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ศูนย์ดาวทุกตัวนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวครบตามนี้นะ เพื่อนๆสามารถเอา สมมุติว่าเพื่อนๆสามารถเอาเลจิน่าออกได้ ส่วนส่วนตัวผมคิดว่าควรจะมีแซดกับเนฟตีฟเป็นอย่างต่ำนะ เพราะว่า สอง ตัวนี้เล่นคู่กันและทำให้เนฟตีฟฮิวแรงบวกแจก attack ได้นะ อ่า ถ้าไม่มีเลออนเพื่อนๆสามารถเอานิชเข้ามาได้ สามารถเอานิชเข้ามาใส่ได้นะ นิชเนี่ยเขาจะมีความสามารถก็คือถ้าค่าถ้าศัตรูตายเนี่ยเขาเด้งเลือดเองได้ ก็จะทำให้ทีมที่เน้นเผาไหม้แล้วก็ยื้อเกมเนี่ย อ่าทรงประสิทธิภาพมากขึ้นใน พี วี พี นะ บวกกับน้องมี ซี ซี เป็นของตัวเองด้วยนะ ก็จะดีนะครับ หรือจะเป็นตัวละครหลักก็ได้นะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าตำแหน่งการยืนก็ก็แล้วแต่นะว่าจะยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยส่วนตัวผมชอบให้กิฟยืนกลางมากกว่า ส่วนตัวผมชอบให้กิฟยืนกลางอย่างนี้มากกว่านะ เพราะว่าแถวกลางเนี่ยมันเป็นแถวที่ถ้าสมมุติศัตรูใช้ แอล อี เหมือนเหมือนถ้าเขามีนีดมานีดมันก็จะตีเป็นบวกงี้ใช่ไหมตีเป็นบวกอย่างนี้ กิฟเนี่ยก็จะมีโอกาสแจกไฟนะแจกไฟใส่ศัตรูที่เขาโดนลูกหลง skill มานะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสายฟรี ส่วนถ้าไม่มีสือยูก็เอาไอเคนแทนได้นะ แต่ว่าคุณก็จะแจกไฟได้น้อยลงนะ ประสิทธิภาพของน้องกริฟมันก็จะน้อยน้อยขึ้นไปอีกนะ แต่ก็สามารถปรับปรับแต่งทีมอะไรอย่างนี้ได้นะ ถ้าถ้าอยากให้อึดขึ้นคุณก็ใส่แพนแพนเข้าไปก็ได้ ใส่แพนแพนเข้าไปก็ได้ ซึ่งแพนแพนเป็นตัวปลดลิงก์ของทีมนี้ด้วยนะ อ่าต่อมาก็จะเป็นทีมที่ค่อนข้างใช้ทุนสูงนะครับผมก็คือทีมมีเลออนนะ เลออนเนี่ย skill แรกของเขานะ จะโจมตีสามเป้าหมายนะแถวหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ skill โกงมากเลยนะสำหรับผมอะ skill โกงมากเลยนะ แล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยที่จะแจกเผานะ จะทำให้เผาเป้าหมายเนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ติดเผาไหม้ ซึ่งถ้าน้องเนี่ยอัพไปสองดาวเนี่ยจาก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีมากเลยนะสำหรับเลออนถ้าใครปลดดาวน้องได้นะผมว่าเป็นตัวแบบมันเป็นตัว key ทีมเผาอะแต่ว่าคุณจะต้องเติมเงินนะ คุณจะต้องเติมเงินไปหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะ ก็ประมาณตีกลมๆว่า เจ็ดพัน แล้วกันนะ ก็ถ้าใครไหวก็ไปต่อได้นะ ใครใครไหวก็ไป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 ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ อ่า ถ้ามีน้องเลออนนะครับ โอเค ทีมนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็เลออนเนี่ยจะสามารถ อ่า เวลาไปตีตัวละครที่เขาติดไฟเนี่ยก็จะเพิ่ม turn ของไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn นะ นี่นะจาก skill นี้นะครับ ก็คือศัตรูที่อยู่ในสภาวะแผดเผา ถ้าโดน skill ของเลออน เลออนเนี่ย skill น้องเนี่ยตีทุกตัวบนบอร์ดเหมือนไอเคนเลยนะ แล้วก็ถ้าตัวไหนติดไฟก็คือโดนแรงขึ้น ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับทีมเผา แล้วก็ถ้าตีไปโดนตัวติดไฟก็เพิ่มไฟให้อีกหนึ่ง turn ก็คือเผาแบบไม่มีสิ้นสุดนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราเล่นสัก turn หนึ่งแล้วเนี่ยสำหรับผมแล้วนะ ติดไฟกันทั้งบอร์ดแล้วอะถ้าสมมุติทีมครบนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับทีม End Game นะครับผม ทีนี้ถ้ามาพูดถึงอาวุธเนี่ย ตัวละครไหนบ้างที่มีอาวุธแล้วดีนะครับ ผมพูดเลยนะว่าอ่ะอย่างเลออนเนี่ยอาวุธเหมือนไอเคนนะ ก็คือถ้าฆ่าศัตรูได้จะบวก Attack นะครับ ถ้าแปลตามเทคนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันต้องฆ่าศัตรูได้หรือศัตรูลดลงแล้วบวกนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่เอาเป็นว่าอาวุธเลออนเฉยๆ แต่ส่วนซือยูกับเลออนเนี่ยผมให้เฉยๆละกัน นอกนั้นเนี่ยคือดีหมดเลยนะ อย่างอย่างของอ่ะกริฟเนี่ยกริฟจะทำให้ skill น้องแจกไฟได้ ซึ่งดี เนฟตีฟเนี่ยจะทำให้ heal แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ดีแซดเนี่ยจะทำให้ damage เปลี่ยนเป็น DoT ซึ่ง DoT เกมเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ คือทะลุเกราะและต้านทานเวท ก็คือดี ออเดย์ทำให้เร่งเกตติดง่ายขึ้นก็คือดี สี่ ตัวเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเปิดอาวุธนะ ผมแนะนำว่าอาวุธ สี่ ตัวเนี่ยดีออเดย์กริฟ เนปตีฟแล้วก็แซดนะ สี่ ตัวนี้สำหรับอาวุธคือดีนะครับอ่ะต่อมาเป็นดาวที่ผมแนะนำว่าให้ปลดนะครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆมีทุนนะ อย่างน้องกิฟนะครับ ถ้าทุนน้อยปลดสัก สอง ดาวก็พอครับ เพราะว่าโจมตีปกติมีโอกาสติดไฟ สามารถแจกไฟให้ให้กับทีมได้ก็คือดีนะ สอง ดาวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเงินก็ไปที่ ห้า ดาวได้เลยนะ ห้า ดาวก็สามารถกระจายไฟได้นะ จากเอฟเฟกต์จุดระเบิดนะ โอกาสติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับ ห้า ดาวน้องกิฟนะ น้องกิฟเนี่ยจะอยู่ที่ สอง สอง ดาวกับ ห้า ดาวนะ ส่วนเนฟตีฟเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเชียร์ให้ปลดดาวสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากว่าจะปลดแล้วเนี่ยต้องไปที่ ห้า ดาวเลยนะครับ แต่ถ้ามีทุนก็สามารถไปได้นะ ดาวที่คุ้มที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณดาวที่ ห้า นะ เพราะว่าจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คืออ่าถ้าฝ่ายตัวเองเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้อ่าอ่า regenerate สองรอบนะ ก็คือคล้ายๆกับอ่าออเดย์นะครับ คล้ายๆกับออเดย์นะ ก็คือ heal heal ด้วย heal เด้งเลยหนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วก็ heal regen สองรอบ ก็คือถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็ทำให้ทีมทีมเราแข็งขึ้นนะ ต่อมาเป็นน้องแซดนะ น้องแซดก็จะอยู่ที่ ห้า ดาวเลยนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่ค่อยเชียร์ให้ปลดดาวสักเท่าไหร่นะสำหรับสายอ่างบน้อยนะ ห้า ดาวเนี่ยไปปลดอ่าน้องคลิปก่อนดีกว่านะ แซดเนี่ยถ้าจะให้คุ้มเลยมันต้องไปห้าดาว เพราะว่า ห้า ดาวเนี่ย อ่าจะดูดเลือดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้น้องยืนได้นานขึ้นนะ และน้องเป็นตัวละครที่ตีแรงนะครับ ตีแรงนะ เป็นแท้งที่ตีแรง อ่า แล้วก็มีดูดเลือดด้วย ซึ่งก็จะทำให้น้องยืนในไฟได้นานยิ่งขึ้น เพราะว่าน้องตีสามเป้าด้านหน้าก็ถือว่าดีนะ ต่อมาเป็นสือยูนะครับ สือยูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้า ดาวเหมือนกันนะ ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องเนี่ยจะมีโอกาสเอาเกราะออกนะ ถ้าศัตรูต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วศัตรูมีเกราะเนี่ย มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบเกราะบนตัวศัตรูทิ้งไปเลยนะ ก็คือหมายความว่าคุณใส่เกราะแพนๆมาเนี่ย ตอนใกล้ตายเนี่ย สือยูสาด skill ลงไปปุ๊บเนี่ย คือหายหมดเลยนะเกราะ ก็คือเข้าเลือดเลยนะครับ ไอเนี้ยดีมากเลยนะ สำหรับผมอ่ะแล้วตัวต่อไปก็คือเลจีน่านะ ผมว่าน้องปลดดาวไม่ค่อยที่จะ โอเคสักเท่าไหร่ แต่น้องเนี่ยดีดีตรงที่ว่าถ้าคุณอยากได้ตัวแจกไฟเนี่ย น้องสามารถแจกไฟได้ดีนะที่สามดาว อ่า ดาวหนึ่งเนี่ยโอกาสแจกไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ถ้าคุณอยากได้ตัวแจกไฟดีๆก็ใส่เลจีน่า ใส่เลจีน่านะ แต่ถ้าคุณอยากได้ตัว damage มาเพิ่มก็ใส่แซดนะ ซึ่งสามดาวเนี่ยโอกาสติดไฟเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเขาตีศัตรูแถวหน้าก็คือตีสามตัวเนี่ยมีโอกาสติดไฟนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะ ติดสองรอบด้วย damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยเป็นตัวอ่ายืนหน้าที่เอาไว้หลบหลีกได้นะ เพราะว่าเลเวลสี่สิบเนี่ยเขามีเขา stack หลบหลีกได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าน้องออก skill สามรอบ แต่ข้อเสียมันก็คือตรงนี้แหละก็คือต้องใช้ skill ถึงสามรอบ อ่ะแล้วตัวสุดท้ายก็คือปลดดาวของสือยูนะ สือยูเนี่ยปลดสองดาวก็ดีแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์จากสิบเป็นยี่สิบ แล้วแล้วอ่า skill ปกโจมตีปกติน้องเนี่ยตีสามตัว damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพสองดาวตีร้อยสิบ แถมมีโอกาสติดไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill แม่งโกงมาก skill โจมตีปกติน้องอะ่ะ ส่วนดาวที่เหลือนะ ต้องไปดาวห้าเลยนะครับ ผมว่าตัว value ในการปลดดาวเนี่ย ก็จะมีเลออนกับกริฟนะสำหรับทีมเผา ถ้าสมมุติว่า สามารถปลดดาวได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ ผมเชียร์น้องกริฟกับเลออนนะ อ่ะแล้วตัวสุดท้ายก็คือออเดย์นะครับออเดย์เจ้าแม่ทุกสถาบันมีอยู่ทุกทีมนะครับผมอยู่ทำทีมอะไรก็ต้องใช้ออเดย์นะอ่ะสองดาวนะเพื่อนๆสองดาวเนี่ยมีโอกาสแจกใบหนึ่งรอบนะมีโอกาสแจกใบหนึ่งรอบถ้าจำเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สามดาวนะครับจากเร่งเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นผมเชียร์ออเดย์เนี่ยอยู่ที่สามดาวเลยนะเป็นตัวแรกในทีมเผาซึ่งไม่ใช่ตัวเผาแต่ผมแนะนำว่าให้ปั้นเพราะไปได้ทุกทีมนะก็คือสามดาวนะครับ อ่าโอเคเพื่อนๆก็สรุปก็จะประมาณนี้นะถ้างบน้อยนะครับถ้างบน้อยนะแต่ว่าพอที่จะมีงบเปิดเปิดดาวนะก็จะมีอ่า ก็จะมีกริฟสองดาวแล้วก็เลออนสองดาวนะเพราะว่าทำให้อ่าโจมตีปกติแต่ละสองตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะติดไฟมากขึ้นนะอย่างเลออนก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้องกิฟก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะส่วนตัวแรกที่ควรปลดดาวเลยเนี่ยถ้าทำได้คือออเดย์สามดาวเพราะใช้ได้กับทุกทีมนะตัวนี้คือ number one นะครับในการปลดดาวนะแล้วก็ปลดดาวที่เหลือก็จะเป็นห้าดาวนะก็คือมีสี่ตัวนี้ส่วนตัวค่าสุลต่านจริงๆก็ค่อยมาทำทีหลังก็ได้นะทำสามตัวบนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ควรมีเก็บไว้ใน ไอ ดี ก็คืออ่าฟีเลนเทีย อ่า วาเจดแพนแพนเพราะสามตัวนี้ใช้ลิงก์กับตัวทีมเผาด้านบนนะใช้ลิงก์กับตัวทีมเผาด้านบนถ้าใครมีสักตัวหนึ่งก็กำลังดีครับเพราะไว้ปลดลิงก์ตัวละครนะ ส่วนใหญ่ทีมด้านบนก็คือเจ็ดตัวเนี้ยมันลิงก์กับ อ่าไม่นับออเดนะหกตัวมันลิงก์กับสามตัวนี้ซะส่วนใหญ่นะนอกนั้นก็ลิงก์กันเองนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นทีมสำรองนะทีมสำรองคือเพื่อนๆอยากจะใช้คำว่าฝืนเลยแล้วกันนะฝืนเล่นโดยที่เป็นทีมผสมอ่าแบบสายฟรีแล้วกันก็คือไม่ไม่เป็นทีมเผาแบบเต็มรูปแบบก็ถ้าเพื่อนๆกดกิฟต์มาแล้วได้นะส่วนตัวผมเชียร์ว่าให้เพื่อนๆมีสองตัวนี้ไว้ก่อนนะคือออเดแล้วก็เนฟตีฟนะมีสองตัวนี้ไว้ก่อนอ่าแล้วก็อ่าเพื่อนๆอาจจะสามารถใช้ไอเคนกับยูเลียได้ก็คือเป็นอ่าอ่าเป็นอย่างนี้ก็ได้นะก็คือกิฟต์ยืนหน้ายืนตำแหน่งแรกเลยนะครับให้โดนตีเยอะที่สุดเพื่อแจกไฟนะแล้วก็เล่นคู่กับเนฟตีฟอ่าประมาณนี้นะแล้วก็มีออเดหน่อยก็ดีครับเพราะว่าทีมต้องใช้สองฮิวนะถ้าเพื่อนๆไม่มีออเดเนี่ยอาจจะต้องเอาดีน่ามานะดีน่ามาแทน อย่างนี้นะ ซึ่งมันก็ลำบากนะส่วนตัวผมถ้าไม่มีออเดเนี่ยผมว่าเพื่อนๆไม่น่าทำทีมเผาเท่าไหร่สำหรับผมอะเพราะว่ามันจะต้องออก skill ให้ได้มากที่สุดอะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็นทีมอย่างนี้นะแนะนำเป็นทีมอย่างนี้ ดีน่านี่คือแบบฝืนฝืนมากๆแล้วอะสำหรับผมอะไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วก็แพนแพนเนี่ยสามารถใช้ได้แทนยูเลียก็ได้แทนแทนกันเองก็ได้นะอ่ะประมาณนี้นะสองตัวนี้สลับกันได้นะ แพนแพนก็ดีเป็นตัวปลดความสัมพันธ์นะแล้วก็ตัวที่น่าใช้อีกตัวก็น่าจะเป็นวาเจดถ้าสมมุติไม่มีแพนแพนกับยูเลียนะก็เป็นวาเจดก็ได้ อ่าแล้วก็ใช้ตัว ดี พี เอส เข้าไปสาด skill นะอันนี้จะไม่เน้นยื้อแต่จะเน้นทั้ง burn ทั้ง เอ โอ อี นะถ้ามีไอเคนผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีไอเคนกันหลายคนนะโดยส่วนตัวผมน่าจะมีกันหลายคนถ้าไม่มีสือยูก็เอาตัวอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอ่าแซดหรือว่าเลจีน่าเข้ามาแทนได้นะสมมุติไม่มีสือยู ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ อ่าประมาณนี้นะ ก็ให้ไอเดียคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมฝืนนะใช้คำว่าทีมฝืนเลยแล้วกันนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์แนะนำการจัดทีมเผานะก็ตั้งแต่ beginner จนจนไปถึงอ่าสุลต่านแล้วก็รวมไปถึงทีมดื้อดึงทีมฝืนนะฝืนที่จะเล่นนะผมก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมทุกงบประมาณที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้แล้วกันนะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเพราะว่าแต่แต่ละคนก็มีตัวละครไม่เหมือนกันนะนะแต่ส่วนตัวผม คิดว่าถ้าเพื่อนๆ ไม่คิดจะเล่นทีมเผาอยู่แล้วอ่ะก็ข้ามตู้น้องกิฟต์ไปได้เลยนะเพราะว่าตู้นี้ใช้เงินในการลงทุนค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะครับก็ถ้าใครไม่ใช่สายสะสมหรือไม่ได้อยากจะทำทีมเผาอยู่แล้วเนี่ยก็ skip น้องไปเลยก็ได้นะครับ ไปเล่นทีมฮอลัสหรือว่าไปรอน้องโมลิก็ได้นะ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องโจดันโจด้วยนะครับ ถ้าผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเกม Echocalypse ผมก็จะมาแชร์เพื่อนๆนะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ